มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เปิดคลิปวินาทีคนวิ่งหนีอลหม่าน หลังเกิดเหตุคล้ายเสียงอาวุธปืนในห้างดังกลางเมือง วันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีรายงานว่าเกิดเหตุการณ์ชุลมุนในห้างสรรพสินค้าพารากอน จุดเกิดเหตุอยู่บริเวณใกล้กับช็อปร้านกระเป๋าแบรนด์เนมชื่อดัง บริเวณชั้น เอ็ม ของห้าง โดยมีผู้ใช้ทวิตเตอร์ได้โพสต์คลิปพร้อมเล่าเหตุการณ์ขณะนั่งกินอาหารในฟู้ดคอร์ท อยู่ๆก็มีคนลุกฮือวิ่งหนีกันอลหม่าน พร้อมกับได้ยินเสียงคล้ายกับเสียงปืนหลายนัด ทำเอาคนวิ่งหนีกันวุ่นวาย ล่าสุดขณะที่ประตูทางเชื่อมรถไฟฟ้า บี ที เอส ซึ่งอยู่ติดกับทางห้างได้ทำการดึงประตูลงมา ปิดไม่ให้คนเข้าออกและเช่นกัน อย่างไรก็ตามหากมีความคืบหน้าจะรีบรายงานให้ทราบต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ